ก็สวัสดีคนที่รักรถไฟทุกท่านนะครับ วันนี้ก็นั่งขบวนรถเร็ว 141 มาถึงตรงโค้งหินลับนะครับ ก็ที่เห็นอยู่ก็จะเป็น หัวรถจักร CSR ชี่หยาง CK5 นะครับ ก็เป็นหัวรถจักรที่ทำการสับเปลี่ยนประจำย่านหินลับนะครับ ก็เป็นหัวรถจักรของบริษัทเอกชน ก็คือบริษัท TPI โพลีนนะครับ เป็นหัวรถจักรที่ใช้สำหรับลากโบกี้ ถังปูนนะครับ ที่เราเห็นกันก็จะเป็นสีฟ้าคาดขาวนะครับ เป็นแคปซูลสีฟ้าคาดขาวนะครับ ตอนนี้ขบวนรถเร็ว 141 ของเราก็ทำการเข้าโค้งแล้วก็ เข้าในเขตสถานีเรียบร้อยครับ หัวรถจักรที่ทำขบวนก็คือเป็นหัวรถจักร ฮิตาชินะครับ ตอนนี้ก็โค้งไปเข้าสถานีเรียบร้อยนะครับ ก็จะไปรอหลีกขบวนรถเร็ว 142 นะครับ ก็จะทำขบวนมาหารอหลีกกันที่สถานีรถไฟหินลับนะครับ ก็ในช่วงเวลา 01:40 กว่านาทีนะครับประมาณนี้ครับ ก็ตัดภาพมาที่การรอหลีขบวนรถเร็ว 142 นะครับผม ก็ตอนนี้รถไฟก็กำลังมานะครับ ก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นหัวรถจักรรุ่นอะไรนะครับ ถ้าเสียงมาอย่างนี้ก็น่าจะเป็นหัวรถจักร QSY นะครับผม เดี๋ยวเราลุ้นใกล้ๆกันดูนะครับก็ไฟแสงจ้าซะเหลือเกินครับตอนนี้ก็มีน้องก็โบกมือนะครับผม ทักทายพอขอรอนะครับ แต่เขาก็ดูเหมือนจะเฉยนะครับ ก็ตอนนี้รถไฟของเราก็เคลื่อนออกจากสถานีรถไฟหินลับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเหลือโค้งอีกโค้งหนึ่งให้เราได้ชมนะครับ ก็คือเป็นโค้งหลังจากออกจากสถานีหินลับไปนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปชมพร้อมๆกันนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะถึงแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมจะลงนะครับ